สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ตามประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube แดกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากว่านเว้นว่างไปมื้อนึงเด้อพี่น้องเด้อยากภารกิจอันใหญ่หลวงเด้อพี่น้อง บ่าวแดกบ่มีหยังหรอกมีแต่ธุรกิจไปเบิดมื้อเท่าค่ำมาพี่น้อง มื้อนี้เลยมาขอแก้ตัวเด้อพี่น้องเด้อ มักกินคือเก่าผู้ใดว่าผมกินแต่เนื้อก็สร้างเพิ่นเพราะว่ามัก ผมว่ามันสิดีกินกับแนวอื่นอยู่ล่ะหวะเนี่ยงัวเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยงัวอันผมสั่งอันนั้นเพิ่นก็ได้หม่องเก่าคือเก่าครับผมว่ามันคือหยาบแบบบ่เปลี่ยนแปลงให้ผมเลยโอ้ร้านค้าก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ได้เพิ่มเติมคือนี่ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ ไข่หลังเด้อมาไข่หลัง มักไข่หลังเพิ่นว่ามันเป็นส่วนใดของงัวก็ไข่หลังมันคนก็เป็นไตเป็นไตนะครับไตคนน่ะแม่นไก่ก็ไตไก่ไตปูไตปลานะครับ ให้แม่นหมูก็เสี่ยงกี้หมูเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจตามกันเนาะบัดนี้ว่าอันนี้คือหยังคือไตมันเนี่ยล่ะครับ เนาะ มีได้เนื้อน้อย ในเนื้อติดมันมันว่าติดมันน่ะมันเลยล่ะครับ ผมสั่งเนื้อเสือเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นให้แต่จังซี่เนาะโอ้ยผมก็ บ่จักสิว่าจั่งใดกับเพิ่นเนาะเฮาบ่ได้ฆ่าเอง มาพี่น้อง ขออนุญาตปาดคำ หั่นก่อน หั่นกินแซ่บๆกันพี่น้อง บ่หั่น โดนดอกพี่น้องหั่นตอนใหญ่ๆไปโลดบ่ต้องว่าเสียเวลาดอกบ่เสียเวลาปานใดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับช่องของผมผมหั่นตอนใหญ่ คำสะใจไปโลดบ่ต้องมาเงาะๆแงะๆน้อยๆขอลอกแคเลีย บ่แม่นสไตล์ของบ่าวแดก ผู้บางคนก็ว่าหั่นน้อยๆแหน่ ก็เนี่ยมันหั่นน้อยน้อยครับแต่ว่านี่มันยำได้อยู่มันพอกินได้อยู่ ช่องบ่าวแดกอาจสิเว้าดูจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักเบิ่งก็ บ่มีปัญหาสำหรับบ่าวแดก ข้ามเลยก็ข้ามไป โอ้มื้อนี้ได้ใส่น้อยเดียวนึงเลยพี่น้องเพิ่นให้น้อยเดียวก็น้อยเดียวอีหลีโอ้โทษทีพี่น้อง หั่นเสือจังหน่อยครับพี่น้องมักเสือ มักเสือฮ้องไห้ เสือติดมันติดเนื้อนี่ล่ะอันนี้มันเกินโพดแล้ว ขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้อง โอ้โดดดอก มัน ก็สิบ่หั่นอันนั่นน่ะเพิ่นว่าคือบ่หั่นมาโอ้ ขนาดอยู่ในเรือนเนี่ยผมยังบ่หั่นผมยังหั่นให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยคิดส่ำนั้นซะ ขนาดอยู่ในบ้านเจ้าของคักๆเด้ยังบ่หั่นอยู่ในครัวนี่อยากหั่นให้เบิ่ง เอา ผู้ใดว่าผม จั่งใดก็ว่าไปโลดว่าผมเว้าดูก็ว่าไปโลดผมบ่ นั่นดอกเอามา กินพี่น้องบัดนี้มาเด้อยับเข้ามาบัดนี้พี่น้อง ได้เลือกได้ใช้แล้วเอาทำพิธี <coughs> โอ้ยก่อนจะทำพิธี ขอเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง บ่หลายหรอก กินบ่กินก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้รณรงค์กินบัดใดกินบ่กินก็แซ่บเพราะเป็นยา ฝนก็ตกพี่น้องว่าไม่ได้เงียบมื้อนี้ ว้าย สารคามน้ำบ่ต้องพี่น้อง มาบัดนี้ โอ้ผักหลายเลยพี่น้องมื้อนี้บัก แตงหมากอันนี้ แล้วก็นี่ก็อันนี้แล้วยังอันนี้อันนี้อันนี้แหละครับเบิ่งเอาโลดเด้อ ผัก ขาก็มีเด้อพี่น้องเด้อมามามาโอ้ยผมก็หิวข้าวแล้วล่ะมันสวยแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยเนี่ยผมก็บ่ได้หั่น เอา สอดตัวโลด ใส่ไม้ใส่มือมันบ่แม่นนั่นดอกแนวมันสดเอา ไปกินของกันพี่น้องมื้อนี้ หิวข้าว ไปกินข้าวจักคำสองคำแล้วก็จั่งสิ ยาวเนื้อเฮา ไว้ก่อน อาจสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อในบ้านนะในเรือนเด้อพี่น้อง ไฟก็บ่แจ้งหลายดอกไฟก็ได้ อุตส่าห์เบิ่งเอา จะแก่เดี๋ยว มาตับตอนนี้พี่น้อง ขออนุญาตใส่ช้อนพี่น้องมันใหญ่ มันจะได้ซดน้ำนำ เอาเต็มลำไปเลยนะพี่น้องเนาะ กินปลาคากับก้อยมันเข้ากันบ่พี่น้อง โอ้ยใส่แม่ผมบ่ได้หั่นนี่ออกพี่น้องเอ้ย พังเกิดมันแม่ ไข่มันนี่แม่ ไว้สักก่อนไว้สักก่อน กินมองกินได้ก่อน ไข่ลังบวกตับตับก็ได้หน่อยตับได้ตอนเดียวบ่พี่น้อง โอ้ยเอาบ่ว่าเพิ่นหรอก เนื้อเสือกับเสือครับพูด แต่ติดมันไหมมันครับพูดพี่น้อง หั่นออกจากมาก่อนพี่น้องมันเป็นไขมันสิ นั่น ไว้นี่ก่อน ผมมักที่ยังได้ใส่ผมเร่งไว้แล้วนี่ มันได้ใส่มากอยากเฮ็ดกินสุกลองเบิ่งครับก็ได้บ่ได้กินดิบ อยากเฮ็ดลองกินสุก ก็เลยได้หั่นได้เฮ็ดเป็นคอเป็นคอนะพี่น้อง มื้อนี้จัดดิบคือเก่าหั่นล่ะ ใส่ของโปรด ประโยชน์เยอะ ผมมีแต่บักถั่วพี่น้องมื้อนี้ ถั่วเบิด ฝนตก หัวก็เอี้ยนออกเมื่อกี้นี่ครับ ตกแต่เช้านี่ ฝนก็ได้ พายุเข้า มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแดกนำแน่ ไข่หลังแซ่บเด้พี่น้องเด้อ แซ่บส่ำตับพุ้นล่ะพี่น้อง ไข่หลังก็ได้ ได้การอยู่เด้ ข้างล่างพี่ อันนี้ใส่เพิ่นแถมมากับขี้เพี้ยดอกพี่น้อง ของมักผม ขมลำตัว อันนี้กินกับหยัง ดอกจอกบอกคือกระแทหน้า มันหยังกระซ่าง ขอกินได้คือเก่า แจ่วกับขมลำลับนี่คือหยังนี่พี่น้องเด้อ โอ้ นี่ละ ผมสั่งเนื้อเสือเพิ่นเป็นตอนหน้าเอิกมันมา เพิ่นบ่ได้จังซี่คือเก่าหรอกครับ มันสิว่าบ่าวแดกบ่ลำเลียงได้เนาะแบบเนาะ มันต้องไปเอาอยู่เขียงครับ อยู่เขียงมันก็จักอยู่ไส เอา มา ลุยต่อ เขาพ่อทุกคนนะพ่อก่อนเขาห้องท้องแล้ว เอาไข่มันออกกันไปน้องเลยพังผืดมันแหละภาษาไทยภาษาได้ก็ได้ ยังกดพังผืดแล้ววะ เอาก่อนเอาก่อน ก็ตับบัดนี้ อดเอาเนาะพี่น้องเนาะ แก้วกับคมลำดี ได้อย่างมันน้อยเดียวหนึ่งต้นยังเนี่ย หยาบแท้ไอ้นี่หยาบ ฝนตั้งบ้านพี่น้องตกบ่พี่น้องบ้านผมตกนะ ตกมือคอนสิแกล้งเลยพี่น้องเพิ่งเศร้าเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็3:30แล้ว 2 โมง 1 โมง 2 3 โมงครึ่งพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งซุ่มเย็นซุ่มเย็นนะพี่น้องเด้อ อันนี้มันยังมันเนี่ย กินได้บ่ได้คือเก่าเอาเป็นงัว แต่ขีมนั่งแซ่บ โอ้ออกยากแต่พี่น้องบ่ได้หั่นไว้ เขาบ่แต่งให้นำตัว มีดนี่เวลาจั่งซี้บ่เข้าเด้เวลาใส่มือนี่ปัดโลดเด้ อย่างคม ใส่มือคนนี่ เนื้อมากินกันพี่น้องเนื้อ ช่องนี้ บ่เน้นความสวยงามเลยพี่น้องเด้อ ช่องของบ่าวแดกบ่เน้นความสวยงามบอกไปเลย บ่มีดอกความสวยงามช่องนี้ โอ้ แน่เด้คือบ่เข้าเลย ขนาดมีดยังบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อคนผู้ใดถามว่ายำขาดบ่เนี่ย แต่มีดยังบ่เข้าแต่คนอยู่ยำเข้าบ่ อ้าวไฟนะฝนตกส่ำนี้ไฟก็สิดับสิมอดเด้พี่น้อง ก็เป็นจั่งใด บ้านผม โอ้หมูซ้อมมื้อนี้พี่น้องเด้อ มันได้ซดน้ำนำแหน่ ไฟปิบไปปิบปับอยู่บ่เลย คักพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ กินนำหั่นนำมันแซ่บพี่น้อง ธรรมดามันยังกินกับหมู่กับพวกแหละครับมันยังแซ่บเนี่ย ซอยจุเนี่ย อ๋อ ทำให้พี่น้อง บ่เบิดดอกซื้อเนื้อมาโลนึงบ่เบิดกินบ่เบิดจักเที่ยดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่ากินเบิดแต่โอ้สุดยอดผมบ่เบิดดอก <coughs> โอ้ สุดพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้องจะอมจะครับก่อน <coughs> โอ้สุดยอด <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัย คำพูดคำจาเนาะพี่น้องเนาะฮักกันแพงกันคือเก่าอย่าถิ่มจะปาอย่าลาหลังเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่งก็ถ้าเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ